สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เวลาจับได้ว่าแฟนนอกใจ คุณผู้หญิงแทบจะร้อยทั้งร้อย มักจะโทษผู้หญิงด้วยกันเอง โทษว่ามือที่สามเป็นฝ่ายผิดไปตามด่าตามระรานเขา ลองคิดดูดีๆ หากสองมือจับกันแน่นพอ คนอื่นจะเข้ามาแทรกได้อย่างไร ตบมือข้างเดียวก็คงไม่ดัง หรือจริงๆเธอคนนั้นอาจเป็นแค่เหยื่อ เพราะหลงเชื่อลมปากของคุณผู้ชายก็ได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 7 ประโยคที่ผู้ชายจะพูดถึงคุณ เวลาเขาอยู่กับผู้หญิงอื่นนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน อาจทำให้คุณตาสว่างขึ้นมา ไม่มากก็น้อย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 กำลังจะเลิกกัน ประโยคสุดคลาสสิกที่คุณผู้ชายใช้พูดเพื่อหลอกเหยื่อผู้หญิงอีกคนของเขาอาจไม่ได้เลวหรือคิดจะแย่งหรอกครับ เมื่อรู้ว่ามีคนรักอยู่แล้ว ก็อยากจะถอย แต่เพราะผู้ชายพูดว่ารอก่อนได้ไหมกำลังจะเลิกกันแล้ว มันก็เหมือนกับให้ความหวัง หลอกให้รัก หลอกให้รอ สุดท้ายผู้ชายก็มีแต่ได้กับได้ครับ ข้อที่ 2 แค่สงสาร คำว่าที่ยังคบเพราะแค่สงสาร เพราะเธอไม่มีใครนั้น ไม่รู้ว่าเขาใช้พูดเพื่ออ้างให้อีกคนหลงเชื่อ หรือเขาพูดเพราะกำลังรู้สึกแบบนั้นกับคุณจริงๆ แค่สงสารน่ะ ไม่ใช่ความรักนะครับ ข้อที่ 3 คบเพราะผลประโยชน์ แน่นอนครับว่าผู้หญิงอีกคนของเขาจะต้องถามแน่ๆว่าทำไมเขาถึงยังคบกับคุณ ถ้าไม่ได้รักทำไมไม่เลิก ให้มันจบๆไปหนึ่งเหตุผลที่ผู้ชายชอบใช้ก็คือ เพราะเธอยังมีประโยชน์ ผมยังต้องพึ่งเธอทำธุรกิจร่วมกัน หรือเพราะลูกมันคือพันธะที่ทำให้เขายังเลิกกับคุณไม่ได้ในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะจริงครับ ข้อที่ 4 ไม่ได้รักเขาแล้ว ไม่ได้รักแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว และจบด้วยคำว่า ตอนนี้ผมรักคุณคนเดียว สันดานผู้ชายบางคนพูดอะไรก็ได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ และก็แปลกที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เชื่อ จริงๆแล้วคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ มันไม่ได้รักใครหรอก นอกจากรักตัวเองครับ ข้อที่ 5 ถึงไม่มีคุณก็เลิกกับเธออยู่ดี หากมือที่ 3 อยากจะถอย อย่าคิดว่าเขาจะยอมปล่อยไปง่ายๆ จึงใช้ประโยคที่ว่าถึงไม่มีคุณก็เลิกกับเธออยู่ดี ประมาณว่าผู้หญิงอีกคนไม่ได้ผิด เพราะคุณมันแย่เกินจะทน ต่อให้ไม่มีใคร เขาก็เลิกกับคุณอยู่ดีครับ ข้อที่ 6 เธอมันไม่เอาไหน คำพูดเพื่อเอาใจผู้หญิงอีกคนของเขา ผู้ชายมักจะพูดถึงแต่ข้อเสียของผู้หญิงที่รักและรอเขาอยู่ที่บ้าน ให้ใครอีกคนฟัง บอกไปว่าคุณมันไม่ได้เรื่องแค่ไหน ไม่มีอะไรสู้ผู้หญิงคนนั้นได้เลย น่ารำคาญ น่าเบื่อ อยากจะรีบๆเลิกให้จบๆกันไปครับ ข้อที่ 7 อย่าพูดถึงเลย พูดถึงเรื่องของเราดีกว่า ก็นั่นแหละครับ ประโยคที่ทำให้ผู้หญิงที่อยู่กับเขาตอนนี้ ฟังแล้วทำให้เธอคนนั้นรู้สึกมีความสำคัญขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ในชั่วโมงนั้นเขาคงไม่อยากแม้แต่จะมีเรื่องของคุณอยู่ในหัวเลยล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 7 ประโยคที่ผู้ชายจะพูดถึงคุณ เวลาเขาอยู่กับผู้หญิงอื่น จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากรู้แบบนี้แล้ว คงทำให้คุณสาวๆหลายคน ตาสว่างขึ้นมาได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้ามันจะผิดก็ผิดทุกคน รวมทั้งตัวคุณด้วย อย่าลืมมองความผิดพลาดของตัวเองกันด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ